And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
รีวิว Showtime ก่อนนะพี่จะหมดเวลาแล้วเหลืออีก สาม วัน เมื่อไหร่จะรีวิวเปดี้ครับ เมื่อไหร่จะรีวิว Showtime รอมาหลายวันแล้วรีวิวเปดี้ทีผมจะได้ตัดสินใจว่าจะเปิดไหมโอ้ยคืออย่างที่รู้กันนะครับว่ามันมีแพ็คเยอะจริงๆนะครับช่วงนี้นะครับแพ็ค full team หลายคนก็อยากให้ทำอันนู้นอันนี้ขนาดผมทำแบบลงแบบช่องนี้ด้วยแล้วก็ช่องบอมสกี้รีวิวด้วยนะครับยังทำไม่ค่อยทันเลยนะครับนี่ก็นอนน้อยมากนะครับผมแล้วก็ถ้ารีวิวแบบเต็มๆเนี่ยมันใช้เวลาหลายชั่วโมงนะกว่าจะเสร็จเพราะว่าต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยถ้าทำตรงไหนไม่ทันแล้ววันเนี้ยมีอีกเนี่ยเนี่ยคือจริงๆตั้งใจจะทำนู่นทำนี่ทำรีวิวอีกนะครับก็มีเรื่องนี้มาอีกก็ต้องทำคลิปมาบอกกันอีกนะครับเพราะว่าหลายคนสงสัยนะครับว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทองเก็บยังไง หนึ่งร้อย ทองบวกยี่สิบห้า ทองนะครับเอาตรงไหนนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์ของเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับเพราะว่า ไอ ดี ไก่นี้นะครับเป็น ไอ ดี ไก่ที่ผมสร้างไว้ตอนตอนเปิดตามล่ารีหาไก่ครับผมมันจะมีเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นตอนนั้นเนี่ยตอนโรนัลโด Showtime มาครั้งแรกนะครับผมเขาแจกเปิดฟรีแต่ว่าถ้าเป็น ไอ ดี ไทยเซิร์ฟไทยตอนนั้นนะครับผมไม่ได้เปิดฟรีนะครับมันก็เลยต้องใช้ ไอ ดี ญี่ปุ่นณตอนนั้นนะครับผมมันรีง่ายดีเพราะมันมีเปิดฟรีหนึ่งครั้งถูกปะอ่ะแล้วก็หลายคนนะครับก็ทักมาบอกว่าพี่จะเล่น ไอ ดี ญี่ปุ่นดีหรือเปล่านะเพราะว่าโอ้รู้สึกว่าอีเวนต์ของเขาจะดีกว่า ไอ ดี เซิร์ฟอื่นเยอะเหลือเกินนะครับจริงๆอ่ะเซิร์ฟเวอร์มันทั่วมันมันทั่วโลกเลยครับอาจจะมีเซิร์ฟเวอร์ย่อยๆแบบว่าอาจจะมีโอกาสเจอกันแบบเวลาเราจับคู่อะไรเงี้ยนะแล้วก็เรื่องของอีเวนต์กิจกรรมต่างๆนะครับผมอย่างเช่นโซนนี้โซนนั้นแจกตัวนี้ต่อแจกตัวนั้นบางคนน่าจะรู้แล้วนะครับเผื่อบางคนไม่รู้นะเป็นหน้าใหม่เนี่ยก็เซิร์ฟเวอร์มันจะรวมแหละทั่วโลกแต่ว่ามันจะมีแยกย่อยนะครับแบบ ไอ ดี โซนนี้ ไอ ดี โซนนั้นก็จะมีอีเวนต์กิจกรรมที่แตกต่างกันไปอย่างของไทยเรานะครับผมก็จะมีพวกแจกนักเตะไทยเมื่อก่อนนี้นะก็ก็มี อินโดก็มีแจกนะครับผมฝั่งอเมริกาใต้ตอนนั้นก็แจกอะไรฟอร์รันอะไรเงี้ยจำจำไม่ได้ละมันก็จะแตกต่างกันไปตามภูมิภาคนะผมแต่ว่าเกมนี้เนี่ยเป็นของพี่โคเขาพี่โคนามิคุงโคนามิซังนะครับ <laughs> ก็เพราะฉะนั้นนะครับผมก็ไม่แปลกที่อาจจะมีกิจกรรมมากกว่าโซนอื่นๆนั่นเองนะครับไอดีโรนโดผมก็เป็นโซนญี่ปุ่นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว้ายขึ้นมาเลยเหรอพี่โอ้ใจเย็นสิครับพี่ฟรีด้วยนะประเด็นคือฟรีนะเนี่ยโอ้โห get eFootball coin for free ก็เพิ่งขึ้นมาวันนี้เพิ่งเด้งมาวันนี้นะครับผมเราสามารถที่จะได้ eFootball coin หรือว่าทองฟรีนะครับผม once a week เลยเหรอเฮ้ยไม่ได้สัปดาห์ละครั้งนะ once a week นะครับก็คือ หนึ่ง ครั้งต่อสัปดาห์เฮ้ยเดี๋ยวขอขอกดดูรายละเอียดก่อนนะครับกดดูตรงนี้นะครับขออ่านนิดนึงนะครับผมที่มาที่ไปทำไมถึงแจกทำไมประเทศอื่นไม่แจกลองดูนะฮะอ๋อสามารถกดรับได้วันจันทร์นะครับเก้าโมงเช้านะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเก้าโมงเช้านะครับสองบวกเจ็ดเป็นเก้านะครับ ยู ที ซี สอง ก็คือเก้าโมงเช้านะครับผมก็มี limit จำกัดนะครับมีเวลาจำกัดนะครับเข้าไปที่ eFootball Point Shop นะครับตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปนะเก้าโมงเช้าจนถึงวันที่ แปด เดือนหน้านะครับถ้าตรงนี้ใครไม่เด้งขึ้นมาไม่ต้องตกใจนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปว่าเอ่อกิจกรรมของ ไอ ดี ญี่ปุ่นมันจะเยอะหน่อยนะครับผมแต่มันก็จะมีข้อเสียนะเดี๋ยวผมจะพูดตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมเผื่อบางคนบอกโอ้ผมอย่างนี้ผมสมัครใหม่ดีกว่าผมเล่น ไอ ดี ญี่ปุ่นดีกว่ามันก็จะมีข้อข้อข้อที่ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับผมอ่ะมันเด้งขึ้นมาแบบนี้แล้วใครจะปฏิเสธในการกดเข้าไปรับนะครับผมขอรับหน่อยได้หรือเปล่าเข้าไปเลยเงื่อนไขนะครับหนึ่ง ไอ ดี ญี่ปุ่น สอง ผูกโคโนมิ ไอ ดี แล้วนะครับไปเลยลองดูสิพอกดเข้ามาปุ๊บนะครับมันจะวิ่งมาหน้าแลก point นะครับก็คือ eFootball Point Shop นั่นเองนะครับลองกดรับดูนะครับอ่ะหนึ่งร้อยทองครับปุ๊บมันจะวิ่งมาหน้า eFootball Point เว็บไซต์นะครับผมคือถ้าเกิดใครล็อกอินค้างไว้อยู่แล้วเนี่ยถ้ามี ไอ ดี เดียวในเครื่องนะครับผมมันก็จะสามารถแลกได้เลยถ้าถูกต้องนะครับแต่ถ้าขึ้นแบบนี้หรือให้ล็อกอินคือถ้าให้ล็อกอินคุณก็ล็อกอินก่อนนะครับแล้วก็ใส่ โอ ที พี ปกติใช่ปะแต่ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับหมายความว่าประเทศหรือถิ่นฐานของเราเนี่ยไม่ได้คือเหมือนประมาณว่าระบบอาจจะยังมองว่า ไอ ดี ของผมเนี่ยไม่ได้เป็นญี่ปุ่นนะครับก็เลยรับไม่ได้รับกิจกรรมอีเวนต์นี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมลองหาทางแก้ไขแป๊บหนึ่งถ้าผมลองแลกอันนี้นะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า point นะครับลองดูนะอ่ะมันจะขึ้นยืนยันแบบนี้ใช่ปะกดแลกอันนี้ได้ได้ปกตินะครับอ่ะกดแลกได้ปกติแต้มก็ลดไปนะครับอ่ะมันก็หายไปละหนึ่งอันก็เหลือเก้าอันนะครับผมเดี๋ยวผมลองย้อนกลับมากดรับหนึ่งร้อยทองดูเหมือนเดิมมันก็ยังขึ้นเหมือนเดิมนะครับวิธีการตรวจสอบก็กลับไปที่เกมอีกรอบนึงกลับไปที่เกมนะครับแล้วเข้าไปที่อันนี้ได้แล้วเมื่อกี้ที่ผมแลกมาใช่ปะเข้าไปที่ Extra ครับแล้วเข้าไปที่ User Information ครับแล้วเข้ามาที่ User Personal Information ครับเข้ามาดูว่า Country Allegiance ของเราเนี่ยเป็นญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับซึ่งของผมก็เป็นญี่ปุ่นนะแต่ทำไมผมกดรับไม่ได้เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน User ของเราในเว็บไซต์นะครับว่าเป็นญี่ปุ่นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ
A few moments later.
ผมว่าผมน่าจะรู้สาเหตุแล้วทำไม ไอ ดี ของผมทำไมรับไม่ได้นะครับคือถ้าเกิดเราเอา ไอ ดี เข้ามาล็อกอินบนหน้าเว็บไซต์ของ Konami ไอ ดี นะครับผมก็จะสามารถดูได้ว่า Country Allegiance ของเราเป็นประเทศอะไรนะครับซึ่ง ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยเป็น Thailand เฉยนะครับคือไอ้ระบบสอง สองอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะวกวนซับซ้อนนิดหนึ่งคือระบบบนหน้าเว็บไซต์บางคนอาจจะเป็นประเทศหนึ่งนะครับแต่ในเกมเป็นประเทศหนึ่งนะครับบางคนเนี่ยบนหน้าเว็บไซต์เป็นญี่ปุ่นแต่ในเกมเป็นไทยแลนด์บางคนหน้าเว็บไซต์เป็น Other Allegiance เป็นไทยแลนด์แต่ข้างในเป็นญี่ปุ่นเหมือนผมนะครับสาเหตุอาจจะมาจากตอนที่เราสร้าง ไอ ดี นะครับผมไอ้ตรงเนี้ยมันน่าจะจับจากเลข ไอ พี ของเราตอนที่สมัครนะครับคิดว่าแบบนั้นนะครับแล้วถามว่าเปลี่ยนได้หรือเปล่าเปลี่ยนไม่ได้นะครับเปลี่ยนไม่ได้นะครับคือสำหรับคนที่จะสามารถรับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทองได้ครับคือต้องเป็น ไอ ดี ญี่ปุ่นด้วยแล้วก็ในเว็บไซต์ครับต้องเป็นญี่ปุ่นด้วยนะครับบางคนในเว็บไซต์เป็นญี่ปุ่นแต่ข้างในเป็นไทยแลนด์ก็ไม่ได้นะครับคือเหมือนระบบมันจะจับนะฮะ โคตรฉลาดนะปรับรับไม่ได้ครับสรุปคือ ไอ ดี ไก่โรนัลโดของผมรับไม่ได้นะครับผมจะลองอีกหนึ่งวิธีก็คือผมจะเปิด วี พี เอ็น บินไปญี่ปุ่นนะครับอ่ะลองดูอีกทีนึงครับผมเราต้องพยายามให้ถึงที่สุดนะครับอ่ะตอนนี้ผมเข้ามาด้วย วี พี เอ็น ญี่ปุ่นแล้วนะครับเปรียบเสมือนว่าผมเล่นอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับผมลองกดเข้าไปที่เดิมดูนะฮะว่าได้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าไม่น่าได้นะน่าจะล็อกจาก ไอ ดี แล้วนะ ไอ ดี บนหน้าเว็บไซต์อ่ะลองลองดูว่าไม่เสียหายอะไรครับลองดูกดรับอีกทีนึงก็จะวิ่งไปหน้าเว็บอีกทีนึงนะฮะไม่ได้เหมือนเดิมนะครับก็จะขึ้นแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็น ไอ ดี ญี่ปุ่นนะครับถึงแม้ว่าคุณจะมีอีเวนต์มีกิจกรรมของญี่ปุ่นให้เล่นนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าไอ้ทองหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทองตรงนี้จะรับได้เช่นกันนะครับผมคือต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์โคนามินะฮะเอา ไอ ดี ไปล็อกอินดูแล้วก็เข้าไปดูว่าเป็น ไอ ดี ญี่ปุ่นหรือเปล่าในหน้าเว็บไซต์นะก็ต้องเป็นทั้งในเกมนะครับแล้วก็ในเว็บไซต์ต้องเป็นญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับผมถึงจะรับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทองได้นะครับผมส่วน ไอ ดี อื่นๆ ไอ ดี ไทย ไอ ดี ประเทศอื่นนะครับผมแน่นอนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ <laughs> ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินนะครับผมตอนนี้ทองยิ่งมีน้อยอยู่นะสำหรับ ไอ ดี ไก่โรนัลโดนะครับกดรับหน่อยนี่ห้าสิบทองที่ไปเล่นมานะครับถือว่าเข้ามาดูความคืบหน้าด้วยนะครับห้าสิบทองครั้งก่อนผมใช้ทอง หมดไปกับตามล่าบิสเคอร์เลอร์ไปหมดเกลี้ยงเลยไม่ได้ตัวนึงนะเอออุตส่าห์เก็บทองไว้ตั้งนานนะครับผมตอนนี้มี สี่ร้อยสี่สิบห้า ทองนะครับที่ทรงคุณค่าโถเอ้ยเหมือนอยู่ห่างกันก้าวเดียวแต่มันไกลแสนไกล ทำไมรับไม่ได้ไม่ง้อก็ได้หนึ่งร้อยทองโอ้โห ทำอย่างกับ หนึ่งพัน ทอง หนึ่งหมื่น ทองยากเย็นขนาดนี้เล่นอีเวนต์เก็บฟรีกันต่อไปท่านผู้ชมครับกดเข้าไปเดี๋ยวเราก็ได้หนึ่งร้อยทองตรงนี้ไงพี่โคบอกว่ารออีกสองวันเดี๋ยวคุณก็ได้หนึ่งร้อยทองนะไอ้หนึ่งร้อยทองนี้เราได้วันพุธนะครับทุกคน <laughs> ล็อกอินแต่ต้องล็อกอินทุกวันนะใครไม่ขาดเลยนะครับผมมาสายได้แต่ห้ามขาดนะครับผมล็อกอินตั้งแต่วันพฤหัสจนถึงวันนี้วันพุธจะได้หนึ่งร้อยทองตรงนี้นะครับผมโอ้โหได้ยากเย็นเหลือเกินจะได้มาแต่ละร้อยแต่ละร้อยนะครับความคืบหน้า ไอ ดี ไก่โรนัลโดของผมนะครับตอนนี้ก็ยังต้องหาตำแหน่งกลางรุกอยู่นะผมว่านะถ้าผมใช้แผนหน้าคู่แบบนี้นะครับจะคล้ายๆกับ ไอ ดี ไก่ลูมินิเก้เลยนะแต่ว่าโรนัลโดจะเล่นก่อนนะครับแล้วก็ได้คือ ไอ ดี ไก่โรนัลโดได้ลูมินิเก้ไม่อันนี้ไม่ใช่ ไอ ดี ไก่ลูมินิเก้นะเป็น ไอ ดี ไก่โรนัลโดแต่เปิดได้ลูมินิเก้ร้อยทองสุดท้ายนะครับตอนแรกว่าจะเลิกเล่นแล้วนะเออแต่พอเปิดได้ลูมินิเก้คือเล่นต่อเลยนะครับหลังจากนั้นก็ดวงไม่ดีเลยนะ <laughs> ก็ต้องใช้หน้าคู่แหละนะเล่นแบบนี้นะครับทีนี้ก็พูดถึงเรื่องอีเวนต์กิจกรรมหน่อยนะครับเห็นแบบนี้เนี่ยบางคนก็เลยอยากจะปั้น ไอ ดี ใหม่นะครับสร้าง ไอ ดี ใหม่โดยเป็น ไอ ดี ญี่ปุ่นนะครับคือความแตกต่างมันอย่างนี้ครับคือ ไอ ดี ญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนกับว่าเราเราไปสร้าง ไอ ดี เราไปเล่นที่ญี่ปุ่นนะครับผมแต่ว่าตอนที่สร้างเนี่ยมันจะต้องใช้ วี พี เอ็น ไปญี่ปุ่นนะครับแต่ตอนที่สมัครมันอาจจะเป็นเพราะว่าผม วี พี เอ็น เกมอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่าตอนตอนตอนที่ผูก ไอ ดี ตอนที่ผูก ไอ ดี อาจจะไม่ได้ วี พี เอ็น มันก็เลยผูก ไอ ดี ผูก ไอ ดี เป็นไ Thailand นะครับผมงงไหมตอนสร้าง ไอ ดี ตอนโหลดเกมตอนเข้าหน้าเกมครั้งแรกครับอ่าใช้ วี พี เอ็น ไปญี่ปุ่นมันก็เลยมองว่าเป็น ไอ ดี ญี่ปุ่น แต่ตอนผูก ไอ ดี ผมอาจจะปิด วี พี เอ็น ไปนะครับ ไอ ดี ผมก็เลยในเว็บไซต์ก็เลยเป็นไทยมันก็เลยสับสนกันตอนนี้ระบบสองอย่างมันแยกกันอยู่นะครับผมก็เผื่อใครบางคนอาจจะงงๆนะครับผมเออ ไอ ดี มีเซิร์ฟนู้นเซิร์ฟนี้ด้วยเหรอไม่ได้แยกเซิร์ฟขนาดนั้นนะครับข้อแตกต่างก็คือว่าเวลาเราไปเล่นอีเวนต์นะครับไปเล่นอีเวนต์พวก พี วี พี นะเล่นออนไลน์อะไรเงี้ยนะถ้าเป็น ไอ ดี ญี่ปุ่นโอกาสที่จะไปเจอกับฝั่งคนเล่นญี่ปุ่นก็มีมากกว่านะครับมันก็จะมองตามแถบพื้นที่นะครับที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น logic ตรรกะในการ หาคู่แข่งนะครับผมการเล่นออนไลน์ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องไปเจอญี่ปุ่นเสมอไปนะครับสังเกตบางทีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเอยเราอาจจะเปิด วี พี เอ็น ตอนนั้นด้วยหรือไม่นะครับผมถ้าไม่ได้เปิดก็อาจจะเจอคนไทยเพราะผมเล่น ไอ ดี นี้ผมก็เจอคนไทยบ่อยนะครับก็มีความซับซ้อนนิดนึงนะครับผมแต่ก็ต้องแลกมาในเรื่องของความ lag นิดนึงนะครับบางทีไปเจอญี่ปุ่นก็ไปเจอคนญี่ปุ่นเนี่ยก็อาจจะมีความ lag บ้างนะครับในบางครั้งเพราะว่าเราอยู่ไทยเขาอยู่ญี่ปุ่นเซิร์ฟเวอร์มันค่อนข้างไกลกันนะครับแต่ถ้าเจอคนไทยด้วยกันเองก็ไม่ได้ lag อะไรนั่นคือข้อจำกัดนะครับก็ต้องบอกไว้เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเออถ้าอย่างนี้เออผมปั้นใหม่เนี่ยผมกำลังจะปั้น ไอ ดี ไก่เลยผมสร้าง ไอ ดี ญี่ปุ่นดีกว่านะครับคือถ้าคุณรับได้แบบนั้นก็โอเคนะครับผมแล้วก็เอ่ออีเวนต์มีเยอะกว่าไหมเยอะแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดถึงกับเราต้องลงทุนอะไรขนาดนั้นนี่ผมจำเป็นต้องทำ ไอ ดี นี้เพราะว่าหนึ่งจะได้รู้อีเวนต์ของญี่ปุ่นด้วยสองก็คือตอนนั้นเออมันเปิดโรนโดฟรีนะก็ไปรี ไอ ดี ที่ญี่ปุ่นมันก็เลยง่ายดีนะครับก็ประมาณนี้นะก็บอกไว้สำหรับใครที่ต้องการที่จะปั้น ไอ ดี ใหม่โดยให้เป็นญี่ปุ่นแท้เลยเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้ วี พี เอ็น ตั้งแต่ขณะสร้าง ไอ ดี นะครับผมรวมถึงขณะผูก ไอ ดี ด้วยนะครับน่าจะเป็นแบบนั้นทำให้ ไอ ดี ผมเนี่ยในเว็บไซต์เป็นไทยก็เลยรับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทองไม่ได้นะจ๊ะสำหรับใครที่รับได้นะครับผมเป็นญี่ปุ่นทั้งในเกมและในเว็บไซต์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยมาแบ่งเพื่อนด้วยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนี่คือแบบกดแป๊บเดียวก็หมดแล้วอะอะไรที่มันได้มาง่ายๆนะครับมันมันจะไม่ขังหรอกเชื่อผมเถอะเออลองเอาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทองไปกด Showtime เล่นดินะหรือ Epic เล่นดินะปุ๊บเดียวหายวับไปกับตาเกลือ <laughs> การที่ทองมันจะขังมันต้องได้มาด้วยความยากเย็นเช่นแม่ขอตังค์หน่อย <laughs> หยอกหยอกหยอกโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเฮ้ยหรือว่าระบบมันมีปัญหาเนี่ยมาโคนามิจะ maintenance นะครับผมระบบเว็บไซต์ของโคนามิจะ maintenance ก็คือจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ไม่แน่นะผมมีลุ้นอีกเฮือกนึงว่าเฮ้ยเขาจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ในวันนี้นะครับเวลาห้าทุ่มนะ ยู ที ซี บวกเจ็ดนะครับ ยู ที ซี สิบแปดบวกเจ็ดก็เป็นยี่สิบห้าเอ้ยตีหนึ่งนี่ว่ะเฮ้ยเออตีหนึ่งตีหนึ่งเวลาไทยนะครับตีหนึ่งเวลาไทยนะครับผมถึงยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเจ็ดก็เป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าลบยี่สิบสี่ก็เหลือห้าตีหนึ่งถึงตีห้านะถ้าคำนวณไวๆแบบนี้นะครับตีหนึ่งถึงตีห้าของคืนนี้นะครับก็จะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เราไม่สามารถที่จะสลับ ไอ ดี ได้ล็อกอิน ไอ ดี ได้นะครับผมรวมถึงเอ่อทำอะไรเกี่ยวกับ
Seen a lot of change,
ไอ ดี นะครับเช่นรับโคนามิ ไอ ดี นะครับรับทองเมื่อกี้นี้ครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะ
been through a lot of pain.
ระบบไอ้นี้มี
Some things are not the same
ปัญหาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาลองอีกทีนึงเผื่อมีลุ้นนะ
as they were a year ago.
<laughs> เผื่อมีลุ้นนะ
All will be okay.
ไอ ดีญี่ปุ่นเนี่ยมาลองอีกทีนึงนะเผื่อมี ลุ้นนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้กด
I move on each and every day.
ติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never.